ไหนอะ อัญญาใส่ชุดอะไรคะ
ปี
หมี
ปี
หมี สีอะไรคะ
สี โปโป
<laughs> สีโป๊โปเหรอโตะนะ สวยไหม
สวย
ชอบไหม
สวย
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบโอเค ไปไหนคะ ไปไหนคะไหนอะไหนอะ อัญญาใส่ชุดอะไรคะ
ปี
หมี สีอะไรคะ
สี โปโป
<laughs> สีโป๊โปเหรอโตะนะ สวยไหม
สวย
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบโอเค ไปไหนคะ ไปไหนคะไหนอะ